สวัสดีครับผู้ชมครับและนี่คือรายการ GN Gamer Studio ครับผมแล้วนิวอยู่กับผมกับนายเนม GN Gamer Studio นะครับผมแล้วนี่ก็อยู่กับพร้อมเพื่อนเนาะและไอ้เมยไอ้ตังไอ้ยิมไอ้โก๊ตด้วยนะฮะแล้ววันนี้ก็อยู่กับ GN Gamer Survival Game นะฮะ EP ที่เท่าไหร่วะ ใครจำได้มั้ง
หก
16 ใช่ไหมโอเคก็มีตังนะฮะเรามีไนกี้สองคนข้างบนหัวนะฮะตามนั้นโอเคมาเสร็จแล้ว
16
มาโอเคเป็นพิธีกรรมเรียบร้อยแล้ว จะทำอะไรตามสบายครับ
วิธีที่ยาวมาก
อ่ะ ตอนนี้หมู่บ้านเรามีที่ enchant แล้วนะครับ แล้วก็ม
เยี้
อะไรวะ ยิมนี่มันคืออะไรวะ
แล้วมันก็ private เรียบร้อย
My Studio
มันคือ สารพัดประโยชน์
มันคืออะไร
มันคือสารพัดประโยชน์
มีฐานฟรีด้วย
ไม่ว่าจะเปลี่ยนชื่อของหรือเอามาเผา ไอ้เหี้ยมึงอย่าเอาถ่านฟรีดิเขาเอาไว้เผาไอ้เหี้ยนี่มันก็ขโมยอย่างเดียว หรือว่าปาดกล้วยปาดครึ่ง โอเคครับคุณ
อ่ะคือไหนครับ
โอ๊ยตีกูทำไมวะ
ทานหาย
จะทำอะไรก็ตามนั้น
นอนหาย
ไอ้เมย์ไปอ่ะไอ้เมย์ไปอ่ะ
เลยครับ <laughs> ตีกูไหมถ่านหาย
ไอ้เมย์ไปอ่ะ
<laughs> ใส่ง่ายๆ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปทำของผมละนะครับ คุณก็มีอะไรทำกันก็ตามสบายครับ <laughs> เต็มที่
ตามสบวยหัวคาย
เช็ดกระจก
เดี๋ยวผมมาช่วยยิมเก็บเกี่ยวนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าจะเอาไปทำขนมปังด้วยกูหิวข้าวนะครับ ไม่มีอะไรกิน
อืม เอ้ยยิมขอไอ้ที่บวงหัวหน่อยเด็หัวหมูอะ
บวกหัว
เราไปหาด้วยกันเถอะ
50 ถูก
มึงไปหาในเหมืองอะตัง
ในเมืองเลยเหรอ
ใช่ มันไม่ใช่ว่าจะอยู่
ในเมืองเลยเหรอ
ใช่แล้ว
รวยเละ
ไม่ดีนะ ทำไมเวลาพูดมันจะชนมันจะเว้นไปช่วงหนึ่งแล้วก็จะชน
<laughs>
คุณเมื่อแป๊บ เขาเรียกว่า เออ
ผมเช็ดกระจกอยู่นะ
ควรดิน
แม่งขุดอย่างมันอะ ฟาร์มไม่ยิมทำมานี่คุ้มจริง ถ้าเกิดกูเห็นข้าวหายหมดตู้นะไอ้เหี้ย
นี่ผมเช็ดกระจกอยู่ ผมเช็ดกระจกอยู่ข้างบนเนอะ
ไอ้นี่มาทำไมวะไอ้เนี่ย
มีวิธีแก้ มีวิธีแก้อยู่
อะไรวะไอ้โก๊ตอยู่ไหนนะ
เช็ดกระจกอยู่
ไหนวะ
ไอ้ยิมนี่มาทำไมวะยิม
มันเช็ดได้ด้วยเหรอ
เช็ดได้ด้วยวะ <laughs> เช็ดระวังอย่าเช็ดที่เดิมนานเดี๋ยวแตก
เนี่ย ที่เหลือเนี่ย
เฮ้ยมันเช็ดได้ด้วยเหรอวะ
ทำขนมปัง
ข้าวขนมปัง
พูดเล่นนะเขาแซวนะ
วางสามแถว
โอเค
แนวนอน
ขอบใจ แต่กูว่ากูตายแล้วเกิดใหม่ <laughs> มันจะดีกว่านี้ กับข้าวไม่ต้องพึ่งเลยอ่ะ
ช่วย
โอ้
มึงก็ช่วยทำให้มันเป็นวิธีการหน่อยเถอะเอาเฮ้ยไก่ใครวะ
What the fuck
ฮัลโหล
ผมช่วย
เอามาเลี้ยงในฟาร์ม
เอามาเลี้ยงในฟาร์มนะ <laughs> เดี๋ยวมันก็เหยียบข้าวแตกอีก
No
อ๋อกูรู้แล้วกูถือเมล็ดไงมันเลยเดินตามเนี่ย
<laughs>
เหี้ย เดินตามซะน่ารัก
น่าจิมเบอร์
ผมต้องการกับตูน
โอเคตังมึงเลี้ยงหมูไปกูจะเลี้ยงไก่
รู้มาผมแดม
เอาไอ้เหี้ย เวรละเอาข้าวไปให้ไก่กินไม่หัวใจขึ้นเลย
โอ้
ไอ้เหี้ยระวังระวังระวังตอนนี้ไก่หำแข็งอยู่ ไก่เกิดอารมณ์
ไก่หื่นแล้วระวัง
ไก่
ไก่
ระวังระวังไก่หืน
ไก่ไม่หื่นอยู่ตอนนี้
เอาชิบหายละเออ
นั่นหนีผมอ่ะ
โอเคเอามาเก็บในดงข้าวไหนวะอ๋ออยู่นี่
เข้ามาอย่างหื่นเลย
เราก็รอเวลาปล้นข้าว
เราได้กับเวลากำจัดคนปล้นข้าว
บ้านไม่เป็นบ้านแล้วเลย
เวลากำจัดคนปล้นข้าว
บ้านมึงนี่พังไปเลย
เป็นไรวะกูก็อาศัยบ้านคนอื่นเอ้า
โอ้ยพวกปรโซยหัวขีดเอ้ย
ไอ้เหี้ยเมยผู้เล่ร่อน
เหมยผู้เล่ล่ะ
สโลแกนอะไรบ้านเขาบ้านเรา
เออไอพวกยาจกครับ
บ้านเขาก็คือบ้านเรา
พวกไม่มีที่อยู่ไม่มีที่ซุกหัวนอน
ไอ้พวกจิ้งจกครับ
โอ๊ตโอ๊ตทำไม
<laughs> ไอพวกจิ้งจกก็ไม่มีบ้านของตัวเอง
ต้องไล่ตี
เฮ้ย
ก็ว่า
เราด้วย
ใครมี
อาศัยบ้าน
อะนาย
diamond บ้างอะกูขอสัก3ก้อนนี่กูจะมาทำที่ขุด
คนอยู่
enchant
ทำไมนายต้องไล่ตีเรา
โค้ด
เนม
ด้วย
โคตรมีเยอะ
500ทู
500ทู เฮ้ยน้องใครมีใครใจดีให้เพชรผม3ก้อนบ้างครับโอ้โหฟาร์มแม่ง แก่เป็นดิสโก้เลย
เออ
<laughs> แก่ดิสโก้
แบ็ควิงเลฟเดอะเกม
เฮ้ยไม่มีใครคิดจะให้ของฟรีผมเลยครับเนี่ย
yeah ได้ครับได้ถ้าคุณอยากได้นะครับ
มันไม่มี
เอาไม่มีอ่ะ
เอาไปเบย
เออตังมีเหรอไหนขอหน่อย
จะไปทำอะไรครับ
กูเพิ่งบอกไปเมื่อกี้
<laughs> ก็ลืมไปแล้ว
เอาไปทำที่ขุด enchant
อ๋อที่ขุดใช่ไหมตกลงสามก้อนนะ
เออ
ตาตัว
เฮ้ยแล้วไข่คุดบ้านกูไป
3 ก้อนน่ะ
สามก้อน 50
วะเนี่ย
3ก้อน50เดี๋ยวก็ตีนคู่เลย
ก้อนร้อย ครับ
ประตูบ้านมึงอยู่ไหนวะ
เราดูว่า อยู่ว่ามึงทุบ ประตูอยู่บนไอ้เมยคอยไปดิ มึงทุบบ้านกูทำไม
อ๋อกูเจอแล้วเหี้ย มาตังกูมาหามึงแล้ว
ไอ้เมยมึงทุบบ้านกูทำไม
อ่ะมา
แบน มึงบอกแอดมินแบนแน่เหี้ยมึงไปเลยเนมแบนมันเดี๋ยวนี้เลย
แบนมึงเอาเพชรมาก่อนค่าแบน
แบนแบนเหี้ยบ้านกูหินเผานะมึง
เฮ้ยถ้ามึงแบนกูแล้วใคร
เอาไอ้เหี้ยสรุปทางมันอยู่ไหนวะเนี่ยบ้านมึงนี่ก็
โทษโทษบ้านกูเหมือนเขาวงกต
ถ้ามึงแบนกูมึงอย่าหวังว่าจะกูจะพาไปกูจะไปรับมึง
บ้านกูมึงนี่
เดี๋ยวขึ้นมาขึ้นมากันเดี๋ยวเมยมันเกรียน
รอดอนะเว้ย
อ๋อนะฮะ มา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 ไงต่อครับ
โอเคครับ
มาเราจะมา
ดูวิวครับสวยมาก
ไอ้เหี้ยเอามาสิครับ
<laughs> สามก้อนนะ
เออสามก้อน
สองสามเร็วเร็วเร็วไอ้เบยมาแล้วไป
ผมจะ เออ
ไม่ใช่ไอ้เบยไอ้ยิม
ตังมึงตีใคร
กูไม่ใช่ มึงเห็นกูเป็นอย่างนั้นเป็นคนอย่างนั้นเลย
ตัง
มึงซ่อมบ้านกูเลยมึงซ่อมบ้านกูตรงนี้เลย
แล้วทางออกอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
มึงไม่ซ่อมบ้านมึงตาย
กูอย่าไปซ่อมบ้านมึงนี่เนี่ยไอ้ใจเย็นดิ
ไอ้เหี้ยบ้านมึง
เฮ้ยเดี๋ยว
มองไกลๆเหมือนจะดีนะกูเดินเข้ามาแค่นั้นเลยไอ้เหี้ย เวียนหัวว่ะตังเนี่ยพีเซต
มึงหาทางออกได้ยัง
พีเซตอยู่นอกบ้านมึงเนี่ยครับมึงมาเอาพีเซตกลับเข้าไปในบ้านนะครับ
พิเศษเอ้ยมันออกมาได้ไงไอ้เมยมึงอ่ะมึงโอ้หมูออกมาแล้วมึงอ่ะ
กูอุดให้อ่า
มึงเอาบ่วงมาเลยมาลากคอหมูเข้าบ้านตรงนี้เลย
แล้วใครทำบ้านกูวะเนี่ย
หมูมันตามเลยวะแครอทปะ
แอดมินนะไปคุยกับแอดมินเอง ไอ้เมยมึงเอาหินเผาเดี๋ยวนี้มึงเอาหินกากไปไกลแย่มีเชื้อไอ้เมยติดอยู่ด้วย
มีคนมาทุบ มีคนมาทุบบ้านผู้ดีอย่างกูแล้ว
มึงเอาหินเผามาไอ้เมย
โอเคครับเวลเรา35เรามา enchant กัน
หินเผามันทำไงวะ
ตึ๊บ ได้อะไรเอ่ย
เผาไงเผาหินอะ เอาถ่านมาอย่างแรกต้องไปหาถ่านในเหมืองก่อน
เออเยี่ยม เออเยี่ยม ได้ขุดไวกับความอึด
กูได้ถ่านมาจาก กูได้ถ่านฟรีมา
ได้ซิงทอสด้วย
อุ้ย
ฮะซิงทอนเหรอ
มึงจะขโมยถ่านกูใช่ไหมฮะฮะฮะ
กูได้กูได้
โอ้ god เยี่ยม
รีบเกียนก่อนเปิดเทอมเร็ว
กูจะเก็บถ่านทุกอย่าง
เขียนก่อนเปิดเทอมเร็ว โอเคอย่าทำอะไรนะ
ไอ้เมยมึงเอาถ่านเผามาละมึง
ห้องนี้ผมจะทำ
เออถ่านเผาน่ะหินเผาดิ
เป็น
กูงงตั้งนาน
<laughs> ฐานเผา
กู
ถ่านเผา
ก็ยืนงงไอ้เหี้ย
ฐานเผา X
ป่าเมยมึง
กูกับตัง
เอาพูดไปพูดมากูจะทำเลยลืมเลย เออใช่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 
เออแย่ว่ะ
เดี๋ยวดิมึงใจเย็นดิเหี้ยแม่ง
เร็วๆครับเร็วๆครับบ้านผมเป็นเงินเป็นทองครับ
บ้านมึงเป็นเงินตรงไหนวะมีแต่หิน
หินเผาครับหินเผา
ต้องสงวนว่าหินเผาด้วยนะ
แป๊บ สาวทักอะไรมาแป๊บนึง
<laughs> มึงถือ pickaxe กูถือดาบอ่ะกูให้มึงตีก่อนเลย <laughs> กูฆ่ามึงได้เหรอ
ตีกูเลยตีเลยตีเลย
<laughs> ไอ้สัส กูจะฆ่ามึง
อี เฮ้ย เดี๋ยวกูซ่อมให้ใจเย็นดิว่า
ไม่ได้ครับลาเป็นเงินเป็นทองครับ
กูวิศวกรเรื่องการ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ ไม่ได้เลยนะครับไม่ได้เลยนะครับอย่างนี้ไม่ได้เลยครับ
<laughs> ไม่ได้เลยนะครับ
อย่างนี้ไม่ได้เลยครับ
อย่างนี้ไม่ได้
กูวิศวกรในการก่อหิน
เฮ้ย ทำไมมันแม่งๆวะ
คำถามคือกูออกเอ้าเฮ้ยยิมไก่ไข่วะ
ไม่ ไอ้เมยมึง
ฮะอะไร
หินเผาอยู่ไหนวะ
โอ้โหยิ้มไหนว่าไม่มีวะสัตว์ <laughs> มาเป็นก้อนเลยเนี่ย เนี่ยเมยเพชรฟรีอะไรเห็นเพชรไหมเมยเห็นเพชรไหมมันบอกครับ <laughs> ข้างล่างนี้สับแลตำนานนะพี่อ่านกันเอาเอง
นมัสเตร้ายจ้ะ
อย่าไปซูมนะอย่าไปซูม
กูไม่ทำอะไรเลยแม่งตีกูเอา
สับแลใน
อย่าซูมคลิปนะ
ตีกูเอา
ตำนานนะครับ <laughs> กูไม่ได้ซูมหรอกครับก็ให้ท่านผู้ชมเปิดเต็มจอแล้วปรับ720เอาเอง
ไอ้เมยมันเผายากเลยบ้าเมย
เผายากตรงไหนวะ
มันเปลืองถ่านเนี่ยมึงลงถ่านไปหาถ่านมาให้กูสองเท่าเลย
อ่ะกูมีฐาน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 
สองเท่าย้ำว่าสองเท่า
ปล้นมาตะกี้
กูเสียไป100 มึงเอามาให้กู 200 200
ฐานที่ขโมยจากเตาไอ้ยิม
อ่าไปไป
กอง ซอยร้องก็แบบ200กองเว้ย
200กองไม่เอากูมีแค่40
เราทานในเตาเผาว่านะ
โอ้
เตาเผาสาธารณะครับไอ้เหี้ยนี่มันขโมย
ไอ้นี่ กูอยากให้แอดมินมาสปาวบ้านมากเลยครับการไม่เมยขุด
มีระบบโปรเทคไหมฮะ <laughs> ต้องเพิ่มระบบให้เหมือนออนไลน์ยิ่งขึ้น กันเกรียน <laughs> อย่างเต็มรูปแบบ
ซึ่งมันไม่เดือดร้อนผมเท่าไหร่เลย
<laughs> นี่ทับแบน
<laughs> คำเดียว
บาปเมยมึงเอาหินเผาขึ้นมากูจับตาดูทุกช่วงท่ามึงอย่า
อึ้งกันเลย
จับตาดู
ทุกท่วงท่า
กูอุตส่าห์เอาหินใส่ให้ตั้ง60 ก้อนไอ้ห่านี่
<laughs> ทุกช่วงท่าทุกลีลาตังเขาจะจับตาดู
กูเห็นหมดมึงทำอะไร
เอ้ยได้แอปเปิลโอ้เยี่ยมเก็บไว้
สองก้อนสองก้อน
เฮ้ยมึงเอา หินกูมาก่อนกูจะไปใช้
Hello my little pony
อ้าย
เงินเก็บแอปเปิลไว้เดี๋ยวผสมม้าเพิ่มเดี๋ยวหา
อะไรอะไรอะไร นี่ไม่มีนี่บ้านเราอย่ามา
ใช่โอเค
ม้าอีกตัว
ยุ่งไปไป
โอเคเก็บไว้ละเก็บไว้ละมีลูกเดียวมีลูกเดียว
เฮ้ย ผมเห็นเพชร
ไป
ผมเห็นเพชรขุดไม่ได้
ปัญหาคือ
โอ้แย่
จะเอาม้าอีกตัวมาจากไหน
ฮะ เออใช่ปัญหาคือเอาม้าอีกตัวมาจากไหนตังมึงไปหาม้ามาโอเคตามนั้น
จะต้อง
เพชรหนึ่งกอง
เดี๋ยวว่างๆไปหาให้
ค่าจ้าง
<laughs> ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มึงนี่หัวธุรกิจนะฮะ
เฮ้ยจ้างผมก็ได้ผมไม่คิดเลยหรอก
มึงนี่หัวธุรกิจนะครับแต่สำหรับกูนี่มึงประหลัดขิกเลย
เออเม ยเขาบอกว่าเขารับจ้างหาม้าครับเมยบอกว่ารับจ้างหาม้า
จริงครับรับจ้างหาม้า
แลกกับข้าวหนึ่งกองม้า10ตัว
เฮ้ยมึงไม่ต้องแลกครับมึงเอาของกูไปเยอะเลย
และ ผมหามาให้ได้ครับถ้าคุณมีที่นอน
เออมีดูซุปหัวนอนให้เมย
เอา
เอาที่ซุกหัวนอนก็พอ
ไอ้เมยนอนใต้ถุนบ้านกูอะ
ไอ้เหี้ยแม่งไม่เอาหรูไป
หรูไป
เน่เน่
<laughs> รู้ไป
มึงอยู่ยังไงครับ อยู่ในท่อน้ำ
drop เมล็ด
อยู่บ้าน
บ้านไอ้ต้นละ
เร็ว drop เมล็ดเร็ว
เอาเดี๋ยวเพชรสองกองทำไม
อยู่บ้านไอ้ตังนี่กูยอมนอนข้างถนนดีกว่า
เอ้า stop it
เฮ้ย นี่โอ้ดาบเป็นแสงนะครับ มันจะไม่ตีแดง
ตังกูอยู่ด้วยกูเพื่อนมึงเนี่ยกูสาห์ไปรับมึงไปรอดอ
มึงต้องนอนใต้ถุนบ้านมึงต้องสร้างชั้นใต้ดินอยู่ใต้บ้านกูโอเคนะจบนะ
พูดถึงรอดอทีไรนี่กูเสียดายหัวทุกทีเลย
เร็วให้กูอยู่เร็วเดี๋ยวกูไม่ให้มึงไปเรียนรอดอเด้อ
โอ้โหกูไว้มึงนอนใต้ถุนบ้านกู
มันหลู่ไฟไอ้เหี้ยกูอยากอะไรข้างบน
หรูพ่อมึงโคตรโสโครกเลย
โคตรรู้เลยไอ้เมยบอกมันอยากให้มึงลงไปนอนแทนมันนะครับแล้วมันจะนอนเตียงมึง
โอ้ยจะบ้า โอ้เมยแล้วมึงจะนอนตรงไหนมึงไปครับเตียง
เออ ถ้ามึงมีเตียงให้กูจะไล่จับหมูให้มึงเลยมา
เออมึงไปหาบ่วงมาก่อน ไปฆ่าบัตร
แค่หมูอะตังมึงเห็นฟาร์มไอ้ยิมไหม
ไม่มี
<laughs> แม่งเป็นแสนเลยนะมึงอยากได้กี่ตัว
คือถ้ากูมีบ่วงนะ ถ้ากูมีบ่วงกูจะได้ลากหมูยิมไปบ้านกู
มึงก็รู้
แล้วมึงก็ผสมพันธุ์คืนให้มันด้วยนะ หมายถึงเอาข้าวให้มันกินนะไม่ใช่มึงไปผสมพันธุ์กับมันนะ
ไม่ใช่เย่ตูดหมู
ไอ้หมูใครอะหมูใครอะตีแม่ง
เดี๋ยวพีเซตมาตายเดี๋ยวมันร้องไห้นะเฮีย
ไอ้พินเซสโดนซอมบี้
ตรงนี้คือ สวนต้นไม้
อืมใช่แล้วสวนต้นไม้ <laughs> ไม่ใช่สวนกรุงนะน้อง
สุดยอดนี่มัน
<laughs> ไม่ใช่สวนกรุงนะน้องเข้านายมาผิดที่แล้ว
นี่มัน สวนสาธารณะ
ตังกูมีของให้
เฮ้ยใครก็ได้เอาเก้าอี้มาตั้งให้มันเหมือนแบบเออนี่มัน
ปิดหา
ไอ้เหี้ยตัง
สวนคนแก่
ไป
กูมีของให้
คนเฒ่า
รับก็ได้
มึง
เฮ้ยยิมเจอสลามครับตอนนี้
ไอ้ตังตัง นี่ของกูรางวัล
ไหน
มึงต้องหาที่นอนให้กู
ไหนไหนแล้วรางวัลมันอยู่ไหนเนี่ย
หลังมึงอะเออ
ไหนเนี่ย
มึงเก็บไปแล้วอะ
ไหนวะ
ชิ้นหมู11ชิ้น
ไม่เห็นมีเลย
<laughs> ไอ้เหี้ย ให้หาหมูไอ้เหี้ยเนี่ยเอาชิ้นหมูมาเลย
ตกมาเป็น
มึงรู้ไหมกูหาจากไหนมามึงรู้ไหมกูหาจากไหนมา
คุณสู้ครับ คุณสู้ครับ
ไอ้เหี้ยหมูไอ้ยิมตาย
กูหา
ไอ้เมยมันฆ่ายกเล้าเลยดูดิ
เฮ้ยเหลือไปสองตัวนะเว้ยมึงอย่าฆ่าหมดเดี๋ยวแม่งลำบากอีก
หมูตัวนั้นคือพินเซส
ไอ้เมยอ่ะไอ้เมยคนเดียวอ่ะ
เฮ้ยมันพ่อพันธุ์ได้ใช่เหรอวะหรือว่า
ต้องเหลือสองตัวครับไว้เพาะพันธุ์เออ
งั้นก็อ้าว
ฮะมึงฆ่าหมดเลยเหรอ
มา
ไอ้เมยฆ่าหมดเลยอ่ะ
เหลือสี่ตัว
ไอ้นี่ก็ปัญหากับกูจังเลยไอ้ขี้โกงเอ้ยมึงเออนั่นแหละยิงระยะไกลไอ้เหี้ย
โอ้แกะมีสีเยอะแยะเลย
ตัง กูต้องการขนแก่ไอ้ตัง
โอ้โห
ไอ้เมยแล้วมึงไปตีแกะเขาทำไมนะเมย
ว่าไง
อ้าวแกะสาธารณะไง
ตีแกะเขาทำไมกี่
ก็กูจะหาที่นอนอ่ะ
ตังตังตัง
ว่าเอือ
ตังว่าไงเพื่อน
โอ้ เป็นไงเพื่อนไปสงครามนเรศวร
โอ้ยัง สบายดี
เอา AWP ยิง
ปักกลางหัว
เอาไอ้เหี้ย
ข้ามแม่น้ำสต
เลย
เกรียนว่ะไอ้สัตว์
แบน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 
แบนเหี้ยอะไรเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเออลงมันลงมันลงมันเอามัน
รู้ว่า
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยของหาย
เออนั่นแหละนั่นแหละดีมากของหายยิ่งดี
ดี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 
เฮ้ย เฮ้ยทะลุมิติแป๊บ
รู้มิติ
มึงคิดว่ามึงเป็นอะไรโดเรมอนเลย
ทะลุมิติแป๊บป๊บ Left the game
เฮ้ย
มิติไหนน่ะ
เฮ้ย เราอ่อนให้นายจริงเอ้ยโอ๊ย
งานมันก็เกิดแล้วล่ะ
เอาป้ายไปปักหน้าหมู่บ้านด้วย เมยห้ามเข้า
เมยห้ามเข้า
ใช่ตังแม่งเตียงทำไงวะลืมละ
มึงต้องไปหาหัวเอนเดอร์แมนมาก่อนอย่างแรก
ฮะ
อ้าว
แล้วมึงก็ต้องไป
หัวเอนเดอร์แมน
หาสลาม 100 ตัว
เอามาทำไมวะ เอามาทำไมวะ
มาทำปุยไฟ
กูไม่ต้องไปหากูไม่ต้องไปหา มาเหรอ
กูจะแกล้งครับคนไทยครับเป็นแกล้งหมด
เฮ้ยกู
จอน
ตังมาอยู่ด้วยกูได้เตียงมาแล้วเดี๋ยวกูเข้าไปอยู่ด้วย
เฮ้ยข้างใต้มีอะไรวะ
เนมบ้านอยู่ไหนวะ
มีการปูพรมด้วยขนแกะสีขาวสวยมาก
ฮะ
บ้านอยู่ไหนวะ
แล้วก็มี
หลังแรกที่มึงเข้ามาขโมยอะครับ
เฮ้ย
มีงูครับแล้วก็มี
เจอบ้านไอ้บ้านไอ้โคตรแม่งสวยว่ะต้องขออาศัยสักวันสองวัน
เมยคนเมยคนป่า เขาจะหาบ้านนอนได้
เตียงสอง
เอาที่บ้านโคตรอ่ะ
ที่ไหน
กูที่บ้านไอ้ยิม
ได้แล้ว
ขอโทษกูโดหนูไป2 ชิ้นนะเอาคืนไป
หมูมึงก็ยังจะโดแล้วไอ้เหี้ยมีเต็มฟาร์มเลย
ไม่กูนึกว่าของใครไงกูเลยแดกไปละเราเอาคืนไม่ได้ด้วย
มึงอ้วกมามึงขี้มา มึงถ่ายมา
กูจะสร้างนี่ผิด
เออท้องแล้วโกท้องแล้วท้องแล้ว
เฮ้ย
<laughs>
โกนะอย่าไพรเวทได้ไหมจ๊ะเดี๋ยวพี่ยอมเดี๋ยวพี่ยอมอย่า
โอ้ละกล่องแร่ผม กล่องแร่ผมไม่ให้
เดี๋ยวพี่ยอมนะอย่าล็อกกล่องนะโอ๊ย
อืม อืม
No เมย
ห้ามเมยเข้า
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 ก็อย่างเงี้ยแหละครับมันเก่งในเพราะในเกมชีวิตจริงมันทำอะไรไม่ได้
เฮ้ย
จี ดูดีจังเลยอะ
หัวหน้าห้องครับหัวหน้าห้องหัวหน้าห้อง
ดีจังเลย
อย่า
ไอ้ตาตอมมี่ชิว
โค้ชบอกมึงคนละโรงเรียน
เป็นหัวหน้าห้องที่ดี
ทำไรผมไม่ได้หรอก
ทำไรผมไม่ได้หรอก
ทำไรทำไม่ดีนะ
ทำไรก็ไม่ได้นะ
ทำไรทำไม่ดีนะ
ไอ้เหี้ย เออเอ้ยหนึ่งสองสาม
เฮ้ยเซิร์ฟนี่มี TNT ป่าวว่าหมั่นไส้บ้านแถวนี้วะ
อ่ะมีดีครับต้องไปหาเอาเอง
มึงค้าไม่ได้หรอก
ไม่ได้ออกอะพี่
มึงวางปุ๊บมึงโดนแบนบอกแค่นี้
จัมเปอร์
จัมเปอร์ ทุบ Left the game
เฮ้ย เหมือนก็ ทำไมกลางคืนนี่สมรภูมิจริง
โอ้ยตีไม่แรงยังวะ
มึงดูที่มันถือสิ
โอ้ย
จัมเปอร์ได้
จัมเปอร์ตายทะลุมิติ
โดเรมอนตายทะลุมิติ ไอ้เหี้ย เออ
บ้านพี่เพชรเนี่ยยังห้ามไม่เสร็จเลยอ่ะ
อะไรเมยไม่มีใครสนใจหรอกเมยเมยอยาอยา
อย่างนี้สนใจไหม
ผมไม่รู้ดอก
อะไร <laughs> ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมึงแอบด่ากันในแชทเนี่ยนะ
ไอ้เมยแม่งเกรียนก่อนนะ
ด่าแบบใส่ไซเลนเซอร์
แค่ไหนมึงบอกยังไม่เริ่มด่าพ่อคนอื่นไงไอ้เหี้ยนี่ผิดสัญญา
เอา
ใครเริ่มใครเริ่ม
แล้วมึงด่าว่าดู
แล้วนี่แม่ชื่อพ่อเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อพ่อมึง
เอา ไม่ใช่ไม่ใช่ที่พวกกูใครไม่รู้
เออว่ะ
การลองชื่อพ่อชื่อแม่อาจจะดังอีกครั้งหนึ่ง
Holy shit
เพชรดีหน้าขุดเนาะ
เราไม่พลาดพิงแล้วกันเราไม่พลาดพิง ดิฉันว่ามันไม่เหมาะสม
เออใครเข้าบ้านกูวะ ไอ้ซอมบี้มันเปิดประตูบ้านได้ ไอ้
เปิดส้นตีนเลยครับ มันตีเหรอ
มันเดินไปเหยียบไอ้นั่นอ่ะมันเดินไปเหยียบไอ้อะไรวะ
แต่จะเพจ
ไอ้ที่เหยียบแล้วมัน
ขอบคุณสำหรับป้าย
เหยียบแล้วมันจะเปิดแล้วมัน
ป้าอยู่นี่
เจ๋งเลย
ไม่ต้องห่วง
เฮ้ยแป๊บนึงดิมึงอย่าตีกูดิยิ้มกูจะคุยกับสาวเนี่ย
ป้าอยู่เนี่ย
เนี่ย
ป้าอยู่นี่ป้ายเอาไหม
พอกูจะออกไปแชทไลน์
มึงคุยกับสาวแล้วมึงรู้ได้ไงไอ้ยิมตี
พอก็กูได้ยินเนี่ยพอกูจะออกไปแชท
ไม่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 อ้างแล้วไม่อ้าง
ทีไรแม่งตีกูทุกทีเลย ไอ้โก้ขอยืมบ้านอยู่หน่อยนะพี่ไปนอนแป๊บ
บัลลัมบลาบัลลัมบลาย บิดื้อสบิดาสบิดื้อสบิดา
โค้ด โค้ดเขากำลังเข้าสู่โลกของเขา
ไอ้เหี้ยโทษไม่รู้ ตกใจ
ยืมมาพี่แป๊บ
ทำไมกูได้ยินเหมือน
สมิดือสมิดะ โอเคครับ
โอ้โหพูดไปเขิน
อ้าว ยังไม่ได้ทำส้นเลยเลยครับ เวลาหมดแล้วเนี่ย1 EP
อ้าวหมดแล้วเหรอ
หมดเร็ว
อ้าวหมดแล้วเหรอ
ไวมากเลย
มองไม่ทันเลยนะเนี่ย
กำบังสละเกย กำบังสละเกย
โอเคครับ
นมัสเตไหนจะ
อีก สัก5 นาที อีกสัก5นาที
กำบังสละเกยกำเลยบิ๊กเบา
โอ้โหบ้านกูจะเสร็จแล้ว
ตังคุยเหี้ย
บ้านมึงยังไม่เสร็จอีกเลยครับ จะ20 EP แล้วเนี่ย
บ้านพี่โคตรอดัมเน็ตเลยนะพี่
เออ จะ20 EP ดูบ้านผมก่อน
บ้านมึงเดี๋ยวจะ
ไม่มี ไม่มีใช่ไหม
ไอ้เมย
ไม่มีบ้าน
บ้านมึงนี่เหมือนกับโดนปรมาณูหย่อนเลย แบบสภาพมันอยู่ไม่ได้
เป็นบ้านที่หลังสงครามโลกเขาสร้างกัน
กูเห็นแล้วกูนึกถึงนั่นน่ะถ้ำหมีที่มันจำศีลน่ะ
ผ่าน
แม่งเหมือนเลยอ่ะ
มันผ่านร้อนผ่านหนาวเยอะมึงอย่าดูถูกบ้านกูดิ
ทำไมบ้านมึง
พี่ขับเล่นกัน
มีลายเซ็น เออ กูทำแล้วกูลืมละ
ไอ้เหี้ยแม่งทำไมกูตีเพชรกูได้วะ
หลังคา มึงกากไง
เห็นไหมครับป้าย private เห็นไหมไอ้ส้นนี่มันเห็นอะไรมันก็อย่าเอาไปหมดเลย
แย่ครับแย่แย่
แย่ว่ะสั่งสอนเด็กไม่ดีนะ
เจอไอ้มวยเซิร์ฟไหนแบนนะครับแบน
เจอเซิร์ฟไหนนะครับ
ลูกเดียว
member ชื่อนี้นะครับจัดเลยครับ
<laughs>
ไม่ต้องคิดไม่ต้องปล่อยให้เล่นเกิน2 นาที เอา ต้นไม้โตตัวหน้าต่อตา
เฮ้ย ใครให้พี่ใครให้เข้าอ่ะเดี๋ยวพี่ให้แลมโบเว้ย
แลมโบจาก
อืม
Photoshop
เอาเอาเอาเหยียบข้าวเอาข้าวตาย
แลมโบรุ่นนี้แลมโบโฟโต้
<laughs> มีแค่ในฝันเท่านั้น Limited Edition
มีเฉพาะในเฟซเท่านั้น limited
รับประกันรับประกันความเนียน เนียนแน่นอน
รูปโปรไฟล์เฟซมันเลย
เนียนเด็ด เป็นแล้วเป็นแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
เปลี่ยนแล้วเลย
กูไปทำอะไรวะหลังคา
ไปหาดูได้นะฮะ
เอาบันไดไปเป็นหลังคา game นี้แม่งสร้างสรรค์ <laughs> เอาบันไดเป็นหลังคา
โอ้ยขอคุยก็สาวแบบดีเออ
เท่ไปเลย
ใครวะสาวน่ะอย่าให้รู้
คุณแม่
คุณแม่
อย่าให้รู้ว่าเป็นแม่
ก็ไม่ใช่ดิ
ไม่งั้นจะหนาว
คุยกับสาวแป๊บแม่
ไม่ใช่ดิชา
เอมม่าเอมม่าอะไรอะ
เอมม่า
เอมะ What the fuck is
เอม ม่า this is เอมม่าตัวอ้วนกลมดิกกิ่งลงภูเขา
เฮ้ย เฮ้ยอย่าพลาดพิงครับอย่าพลาดพิงสิ่งมาก
อย่าพาพิงอย่าพาพิงสื่อไม่ดีครับ นะเราอย่าพาพิงถึงผู้อื่นอย่าพาพิงถึงแฟนเขานะฮะมันยังไม่ดี
สงสารแฟนเขา
อะไร
โอเคครับหมด EP แล้วนะฮะโอเค
หมดโอ้โหหมดไวมาก
อ่ะมีอะไร
เอ็ม
มี
จะพูดไหม
มาในแฟนใครวะ
มีอะไรจะพูดไหม
มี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 
โอเคสรุปไม่มีไหมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับไว้เจอใน
อ้าว
กูเมายาดมเฮียแป๊บ ไว้เจอกันครับผมสวัสดีครับไปละ
อ้าวนี่คือต่อ EP
กับ
สวัสดีครับ
Through the city shining bright.